เราเห็นเพื่อนๆทั้งกวินและทีเจประสบความสำเร็จเรายินดีด้วยมากแล้ววันนี้เราก็ได้มีโอกาสเข้ามาแบบกลับมาในวงการบันเทิงอีกครั้งได้กลับมาทำเพลงอีกครั้งมันเป็นความรู้สึกที่ ตื้นตันดีใจขอบคุณแล้วก็อะไรหลายอย่างแบบมันมวลมากเลยค่ะวันนี้เราเป็นนักร้องเราสร้างความสุขให้คนดูเนาะเราเป็นแอร์เราก็สร้างความสุขแล้วเราก็ดูแลมันเป็นงานบริการเหมือนกันทั้งคู่แต่แค่บริการคนละรูปแบบแล้วพอป๊อปได้ไปอยู่ตรงนั้นน่ะทำให้เราเข้าใจจริงๆว่าแบบ โลกเป็นยังไงคนเราเป็นยังไงโตมาแบบไหนเราเรียนรู้มนุษย์เยอะมากจนวันนี้เรากลับมาณตอนนั้นก็คือด้วยเหตุผลว่า เป็นเด็กที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่มาตลอดแล้วแบบอย่างที่เห็นเราก็อยู่ค่ายมีคนดูแลตลอดพอไปอยู่ที่นู่นนานๆเนี่ยก็คุณแม่เริ่มคิดถึงก็ตามกลับบ้านแล้วเราก็ตั้งใจว่า3 ปีเนี่ยขั้นต่ำที่เราจะกลับมาใช้ประสบการณ์งานกลับมาสมัครงานที่ไทยซึ่งตอนนั้นไม่รู้เลยจริงๆว่าโควิดจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะพอโควิดเกิดขึ้นปุ๊บทุกอย่างก็เลยเปลี่ยน ก็จริงๆเราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบก็ฝ่าฟันมาอะไรหลายๆอย่างอุปสรรคหลายๆอย่างจนวันนี้มันเหมือนแบบเราได้เติมไฟตรงที่ก่อนหน้านี้เราได้แบบไปทำเบื้องหลังได้ไปดูศิลปินใหม่ๆน้องๆ trainee ใหม่ๆที่เขามีไฟแล้วเขาจะก้าวไปข้างหน้าแล้วพอเราได้มีโอกาสกลับมาตรงนี้บ้างก็คือแบบโอ้ตอบรับทันทียอมรับว่ากดดันแต่พอเปลี่ยนความกดดันมาเป็นแบบแรงฮึดให้กับตัวเองดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายชีวิตมันคือการเรียนรู้จริงๆมันไม่ใช่เราไม่เคยผิดพลาดในชีวิตอะค่ะแต่ว่ามันทำให้ป๊อปกล้าก้าวออกจาก comfort zone ตัวเองมากกว่าก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะไม่เริ่มสักทีเพราะว่าเราเคยอยู่ตรงนั้นแล้วเราถอยกลับมาใน comfort zone ของเราเพราะเราไม่กล้าลองสิ่งใหม่ๆแต่วันนี้มันเหมือนกลายเป็นความกดดันนั้นอะเป็นแรงผลักดันให้ป๊อปอะทำตัวเองให้พร้อม แล้วกล้าที่จะก้าวออกมาสุดท้ายอะค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจรับฟังชื่นชมการแชร์ของคนฟังทุกๆคนอยู่ดีไม่ว่าจะเพลงไหนก็คิดว่าจะทำให้ดีที่สุดไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็จะยังทำต่อไปเพราะเรารู้แล้วเป็นสิ่งที่เรารักป๊อปปี้กับทีเจก็เพิ่งได้ไป featuring เพลงกวินมาผูกพันต้องลาขอแอบนิดเดียวเลยก็คือปล่อยวันนี้เหมือนกัน ความขนลุกนั้นใช่ค่ะเพิ่งปล่อยเมื่อตอน 4 โมงเย็นซึ่งมันเป็นเวลา timing ที่หนูไม่ได้คุยกันนะอยู่ดีๆก็คือเขาปล่อย MV อ่ะวันเดียวกันกับที่ป๊อปปล่อย MV เลยมันเป็นสัญญาณที่ดีนะเพราะรู้สึกว่าเราอ่ะกำลังจะกลับมาแล้วโตไปด้วยกัน ป๊อปก็ได้โทรคุยกับกวินเนาะยังหัวหากวินแล้วก็บอกว่าแบบเฮ้ยปล่อยวันเดียวกันเลยอ่ะโอเคไหมเนาะเพราะว่าแบบบางทีมันก็เหมือนแบบเฮ้ยเราจะแชร์เพลงไหนก่อนดีคนฟังจะติดตามเพลงไหนก่อนดีกลายเป็นกวินพูดมาคำเดียวแล้วเราสบายใจมากบอกว่าเราไปด้วยกันป๊อปปี้ คนดู MV กวินเสร็จเขาก็จะมาดู MV ป๊อปปี้ต่ออ่ะถูกไหมใช่ไหมแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสัญญาณการเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วเราก็จะ โตตามพี่ๆทุกคนไปพอวันนี้ที่กลับมา topic ที่คุยกันมันกลายเป็นเรื่องที่มันแบบให้แต่ energy ดีๆให้กันทั้งหมดไม่มีใครแบบ รื้อฟื้นถึงความรู้สึกเก่าๆเพราะว่าเราก็จะมองว่าเหมือนเราเจอเพื่อนเก่าเนาะเฮ้ยตอนนั้นเราเด็กมากเลยเนาะเรากลายเป็นมองกันเป็นเรื่องตลกไปแล้วอะค่ะแล้วกลายเป็นแบบ มองตากันอะแล้วไม่ต้องพูดอะไรอีกเลยเข้าใจมากอย่างตอนที่มารวมคอนเสิร์ตกันครั้งแรกจับมือกันน่ะน้ำตาไหลกัน3 คนเลยเพราะว่า มันคือก้าวแรกของพวกเราทั้ง3 คนแล้วไม่มีทางลืมบ้านหลังเก่าที่เราแบบโตแล้วเราอยู่ด้วยกันมา